โอเคครับก็มาอยู่กับผมเอ็กบ้านสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมก็เข้ามาอยู่ในสวนผมนะครับเดี๋ยวจะพามาดู สวนผมนะว่ามีอะไรบ้าง นี่ ขนุนก่อนเลย นี่ อันนี้เป็นพันธุ์ทองมาเลยนะครับ โควิดอย่างนี้ โควิดระบาดอย่างนี้ต้องเข้าแต่สวนแต่ป่าครับ ไปไหนไม่ได้ ไม่ต้องกลัวอดตายครับขนุนเยอะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอะโวคาโดกันนะครับ นี่ครับโอ้ต้นอะโวคาโด นี่คือต้นอะโวคาโดที่กำลังออกดอกนะครับ นี่คือดอกของมัน แปลงนี้ต้นต้นที่ติดลูกแล้วมีกับเกือบร้อยต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ออกลูกแล้วนะครับ โอเคครับนี่ก็คือลูกอะโวคาโดนะครับ มันมีหลายพันธุ์นะครับลูกมันก็แตกต่างกันไป
Okay.
อันนี้กำลังเพิ่งติด ยังเป็นลูกเล็กอยู่ มันแรงนะครับเลยติดไม่ค่อยเยอะมาก นี่ ไปเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งกันครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ติดลูกแล้ว นี่ มันอยู่สูงมันมันถ่ายไม่เห็นครับ ดูนี่ไปก่อน นี่ นี่ครับ นี่ดอกกำลังจะออกใหม่ก็มีนะครับ ติดลูกแล้วก็มี มันอยู่สูงซูมให้ดูครับนี่นี่ เห็นไหมเอ่ย ครับ ถัดจากป่าอะโวคาโดไปก็ มีเงาะนะครับมีเงาะมีอะโวคาโดปลูกแซมกันน้อยนาไว้น้อยนาเพชรปักช่องครับ เดี๋ยวไปหาพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่มันติดแล้ว โอเคครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ติด ต้นนี้ติดเยอะนะ แต่มันย้อนแสงอะมันไม่ค่อยเห็น อยู่ในป่าในสวนอย่างนี้ไม่อดตายแน่นอนครับ นี่ลำไยครับกำลัง กำลังออกลูกเลย นี่ลำไยครับลำไย ดกมาก นี่ก็เป็นเงาะนะครับเงาะ ออกลูกไปแล้วนะครับชุดหนึ่งนี่กำลังออกดอกใหม่ กล้องไม่โฟกัส นี่ ครับ เงาะกับลำไยไปสุดนู่นถึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆนู่นนะครับ
Okay.
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ